NUVA Air 1234 Chumphon Tower wind 290 degrees 7 knots runway 24 clear to land.
Clear to land runway 24 NUVA Air 1234 ฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินท่าอากาศยานชุมพร CQ CQ จาก 04 แจ้งเหตุอากาศยานไถลออกนอกทางวิ่งขณะร่อนลง สายการบิน NUVA Airline นำเรียกขาน NV 1234 แบบอากาศยาน Q400 ตำแหน่งปัจจุบันอยู่ทางด้านซ้ายของรันเวย์ 24 ระหว่างแท็กซี่เวย์อัลฟาและบราโว ขณะนี้มีควันเกิดขึ้นบริเวณปีกด้านซ้าย ขอให้ทุกหน่วยเข้าให้การช่วยเหลือโดย
319สายการบิน NUVA Airline อากาศยานแบบ Q400 จำนวนผู้อยู่ในเครื่อง 30 คนเชื้อเพลิง 2,000 ปอนด์ ไถลออกนอกทางวิ่งด้านซ้ายมือ 31 พร้อมปฏิบัติงานครับ 0331 ทดสอบเรียน รับแจ้งเครื่องเกิดอุบัติเหตุไถลออกนอกทางวิ่ง 31 ออกปฏิบัติงานเปลี่ยน รับทราบมอบหมายให้หัวหน้าชุดเป็น on field commander บัญชาการเหตุการณ์ครับผม รับทราบ
CQ CQ แจ้งข้อมูลจาก 04 ยืนยันจำนวนคนบนเครื่องจำนวน 30 คน น้ำมันคงเหลือ 2,000 ปอนด์ ไม่มีวัตถุอันตราย
313
31 จาก 04 ขณะนี้ทิศทางลม 270 องศา ความเร็ว 9 นอต
313
0102 ครับ ให้แจ้งหน่วยเกี่ยวข้องเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ
สวัสดีค่ะ โทรแจ้งเหตุจากท่าอากาศยานชุมพร เป็นสถานการณ์สมมุติ ขณะนี้เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินไถลออกนอกทางวิ่ง และมีเพลิงลุกไหม้ที่ปีกด้านซ้าย ขอสนับสนุนรถดับเพลิงและรถบรรทุกน้ำที่ท่าอากาศยานชุมพรในเวลานี้ค่ะ
รถดับเพลิงจากคุณชิดครับ ตอบครับ รถดับเพลิงเปิดน้ำสายเอ็กซ์ได้เลยครับ รถดับเพลิงเปิดน้ำเอ็กซ์ครับ
EOC จาก on scene
ส่งข่าวครับ
ตอนนี้ประเมินสถานการณ์แล้วไฟลุกไหม้จำนวนมากขอสนับสนุนหน่วยน้ำภายนอกจำนวน4คันเปลี่ยน
ครับ ครับตอนนี้ได้ส่งรถน้ำช่วยสนับสนุนเข้าไปแล้วนะครับผมครับ
รถดับเพลิงคูชิปครับ เอาครับ เพิ่มแรงดันครับ
เพิ่มแรงดันครับ
On scene 01ครับ
ตอบครับ
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับผม
เจ้าที่ดับเพลิงกำลังควบคุมเพลิงอยู่ครับ จะนำผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน 25 คนมาอยู่พื้นที่ปลอดภัยแล้วครับ
ครับรับทราบเดี๋ยวรอรถพยาบาลครับผมครับ
รับทราบ
อทีมจากครูชิปครับ
ตอบ
ตอนนี้สามารถควบคุมเพลิงได้ 90% นะครับขอสนับสนุนทีมกู้ภัยครับ
ทราบทราบ
จากครูชิปครับ
ตอบ
ครูชิปกับกู้ภัยกำลังจะเข้าไปในลำตัวอากาศยานครับ
รับทราบ
On scene ครับ
ตอบ
พบผู้ป่วยหนึ่งนายครับที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้กำลังนำออกไปครับ
UC จาก on scene
ส่งข่าวครับ
พบผู้ป่วยหนึ่งรายเปลี่ยน ตอนนี้ได้นำผู้ป่วยมาไว้ที่ collection area แล้วเปลี่ยน
ครับทราบ
อซีจากคุณชิปครับ
ตอบ
ขอสนับสนุนขวานนะครับพอดีเข้าลำตัวอากาศยานชั้นต่อไปไม่ได้ครับ
ทราบทราบ EOC จาก on scene ส่งข่าวครับ ตอนนี้ทีมกู้ภัยนำผู้บาดเจ็บออกจากลำตัวเครื่องได้อีกหนึ่งรายเปลี่ยน ครับรับทราบครับคงเหลืออีกหนึ่งถูกต้อง ถูกต้องเปลี่ยน ทราบ
OC จากคุณชิดครับ
ตอบ
ตอนนี้คุณชิดและ ทีมกู้ภัยได้นำตัวผู้ประสบภัยออกจาก อากาศยานเรียบร้อยแล้วครับ
ทราบ correction EOC on scene ส่งข่าวครับ ตอนนี้ทีมกู้ภัยได้นำผู้ประสบเหตุออกมาจากลำตัวเครื่องอีกหนึ่งรายเปลี่ยน รวมห้ารายครบจำนวนเรียบร้อยเปลี่ยน ครับเข้าสำรวจให้ในเครื่องเนี่ยให้หมดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ตำรวจ กั้นเชือก สำหรับ ไว้ให้หน่วยตรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับผมครับ ทราบเปลี่ยน ขออนุญาตกำลังเข้าที่ตั้งครับ รอคำสั่งก่อนเปลี่ยน รอก่อนย้ายผู้ป่วยคนสุดท้ายออกนอกพื้นที่ก่อนเปลี่ยน เดี๋ยวเราพื้นที่ให้เป็น AOC จากออนซี ส่งข่าวครับ ตอนนี้ตำรวจได้ทำการเรียบร้อยแล้วครับ ครับเรียบร้อยก็ ยกเลิกสถานการณ์นะครับ รับทราบแจ้งยกเลิกสถานการณ์กัน ครับครับ
04รับทราบครับ